สวัสดีนี่คือ FASTECH ก่อนคำอธิบายแบบละเอียดทางเราจะมาแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ FASTECH Ethernet แบบสั้นๆ เพื่อแสดงภาพโดยรวมของกลุ่มสินค้า Ethernet เริ่มจากสินค้ากลุ่มแรกชื่อว่า Ezi-SERVO โดย Ezi-SERVO เป็น stepping motor ที่ทำงานด้วยระบบ Closed Loop System กลุ่มต่อไปเป็น Ezi-Step เป็น Micro stepping motor ที่จะทำงานแบบ Open Loop System กลุ่มด้านซ้ายยอล่างปนกลุ่มสินค้า Ezi Motion Link อุปกรณ์สำหรับความคุม servo motor แบบหนึ่งแกน และกลุ่มสุดท้าย Ezi-I O เป็น Digital I O Module ฉะนั้นกลุ่มสินค้า Ethernet ของ FASTECH จะประกอบไปด้วย Ezi-SERVO ซึ่งเป็น Closed Loop stepping motor Ezi-Step เป็นกลุ่ม Micro Stepping แบบ Open Loop Ezi Motion Link สำหรับควบคุม servo motor และ Digital I O Module Ezi-I O ต่อไปเราจะลงไปในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ในแต่ละกลุ่ม กลุ่มแรกได้แก่ Ezi-SERVO โดยจะมีสินค้าทั้งหมด สาม ประเภท Ezi-SERVO ทู Plus E เป็น Closed Loop Stepping รุ่นมาตรฐาน Ezi-SERVO ทู Plus E Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก Ezi-SERVO ทู Plus E รุ่น All in One ที่นำเอามอเตอร์ ตัว Encoder ได และระบบเชื่อมต่อ Ethernet มาติดตั้งเข้าด้วยกัน กลุ่มที่ สอง Ezi-Step มีสินค้า สอง ประเภทได้แก่ Ezi-Step ทู Plus E เป็นรุ่นมาตรฐานของ Micro Stepping แบบ Open Loop Ezi-Step ทู Plus E Mini รุ่นที่มีไดขนาดเล็ก กลุ่มต่อไป Ezi Motion Link กลุ่มนี้จะมีสินค้าประเภทเดี่ยวชื่อ Ezi Motion Link Plus E ซึ่งเป็นอุปกรณ์ควบคุม servo motor แบบหนึ่งแกน โดยสามารถใช้งานกับ servo motor ได้หลากหลายยี่ห้อเช่น Yaskawa และ Mitsubishi กลุ่มสุดท้าย Ezi-I O Ezi-I O จะมีหนึ่งประเภทเช่นเดียวกัน โดยใช้ชื่อว่า Ezi-I O Plus E ทำงานเป็น Digital I O Module จะเห็นได้ว่า FASTECH มีกลุ่มสินค้า Ethernet ทั้งหมด เจ็ด ประเภท เนื่องจากความหลากหลายของสินค้าทำให้สินค้าของเราสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็น stepping motor servo motor รวมถึง Digital I O Module โดยควบคุมผ่าน Ethernet port ของคอมพิวเตอร์ได้โดยตรง โดยไม่ต้องใช้งานอุปกรณ์ควบคุมแยกย่อยตั้งหาก และนี่คือเหตุว่าทำไมเราถึงใช้คำว่า Total Solution การอธิบายสินค้าและความหมายของ Total Solution แบบสั้นๆ จะจบลงตรงนี้ จากสินค้าทั้ง เจ็ด ประเภทวิดีโอนี้จะเน้นไป Digital I O Module หรือ Ezi-I O Plus E ต่อไปจะเป็นการอธิบายสินค้า FASTECH ระบบ Ethernet รวมถึงภาพรวมของตลาดในเกาหลีใต้ โดยปกติลูกค้าจะมีการเลือกใช้งานระหว่าง พี ซี หรือ พี แอล ซี อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอุปควบคุมหลัก ในส่วนตลาดของเกาหลีส่วนใหญ่จะเน้นใช้งานทางด้าน พี ซี มากกว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดสาเหตุหลักมาจากความยืดหยุ่น ในการเขียนซอฟต์แวร์ในการควบคุมเครื่อง รวมถึงการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ง่ายกว่า ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อลูกค้ามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าต่างๆ ของเครื่องจะสามารถได้ผ่านโปรแกรมบน Windows ได้เลย เนื่องจากระบบ Ethernet ได้มีการโปรแกรมมาให้สำหรับใช้งานบน Windows ได้โดยตรง ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของตลาดในประเทศเกาหลีใต้ นอกจากนี้การพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีมากที่สุดในโลกจะอยู่บนเครื่อง พี ซี ด้วยระบบปฏิบัติการ Windows ทำให้รองรับการเขียนโปรแกรมได้หลากหลายภาษาเช่น C plus plus C C Sharp Visual Basic LabVIEW และอื่น ๆ ตามแต่ผู้ใช้งานต้องการ อีกทั้ง FASTECH Ethernet ได้มีการสร้าง เอ พี ไอ รองรับสำหรับการเขียนโปรแกรม โดยใช้ภาษาเหล่านี้ทำให้เหมาะแก่การสร้างซอฟต์แวร์ที่หลากหลาย จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการสร้างเครื่องใหม่ๆ ความสามารถในการเชื่อมต่อและความหลากหลายของ FASTECH Ethernet จะตอบโจทย์การใช้งานและช่วยแก้ปัญหาของลูกค้าได้ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเครื่องจริงที่มีการสร้างขึ้น เพื่อแสดงแนวคิดของระบบ Ethernet ในรูปจะเป็นเครื่องจัดตำแหน่งเลนส์และเซ็นเซอร์โมดูลของกล้องที่ใช้ในสมาร์ทโฟน จะเห็นได้ว่าลูกค้ามีการใช้งาน Ezi-SERVO ทู Plus E ที่เป็น Closed Loop Stepping จำนวน สิบ แกน และ Servo Motor อีกจำนวน ห้า แกน โดยเมื่อติดตั้งเครื่องอาจจะมีกรณีที่ต้องใช้ Servo Motor stepping motor และ I O Module พร้อมกัน ในกรณีนี้ Ezi-SERVO ทั้ง สิบ แกนได้ควบคุมผ่าน พี ซี ด้วย Ethernet Port โดยตรง และความคุมด้วย เอ พี ไอ ของทาง FASTECH แต่ในส่วนของ Servo Motor ห้า แกนจะต้องใช้ Motion Board ในการควบคุมแยกต่างหาก ปกติแล้วผู้ใช้งานจำเป็นต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมา สอง ตัวสำหรับควบคุม Ezi-SERVO และ Servo Motor สิ่งนี้จะเป็นจุดที่เพิ่มความยากในการทำงานให้กับลูกค้า และยังเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของ Motion Board สำหรับความคุม Servo Motor ทั้ง ห้า แกน รวมถึงการต่อสายไฟและสายสัญญาณของ Servo Motor ทำให้การเดินสายไฟมีความซับซ้อนที่มากขึ้น ในส่วนต่อไปจะเป็นการใช้แผนภาพในการอธิบาย จากที่ได้กล่าวไปในข้างต้นการที่ต้องใช้ Motion Board เพื่อควบคุม Servo Motor ทั้ง ห้า แกนและการเดินสายไฟ และสายสัญญาณระหว่างไดของ Servo Motor และ Motion Board ที่ซับซ้อนมากขึ้น ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ด้วย Ezi Motion Link Plus E Ezi Motion Link Plus E เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุม Servo Motor โดยสามารถติดตั้งบนไดของ Servo แต่ละยี่ห้อได้โดยตรง จากตัวอย่างที่เห็นจะเป็นได เอ ซี Servo Motor ของ Panasonic ได้มีการนำ Motion Link เชื่อมต่อเข้ากับขั้ว ไอ โอ ของได โดยขั้วต่อของ Panasonic จะเป็นรูปแบบ สาม ห้าสิบ Pin Connector เช่นเดียวกับได Servo ส่วนใหญ่ เนื่องจาก FASTECH Motion Link ได้มีการนำ สาม เอ็ม ห้าสิบ Pin Connector มาใช้เช่นเดียวกัน ทำให้สามารถใช้งานได้ได Servo ส่วนใหญ่ได้ จะแตกต่างกันแค่ในส่วนของการใช้งานของแต่ละขั้วที่แตกต่างกันไปในแต่ละยี่ห้อของ Servo Motor เช่นขั้ว Servo ของ Yaskawa เอ ซี Servo อยู่ที่ขั้วเบอร์ ห้า แต่ถ้าเป็นของ Mitsubishi จะเป็นขั้วเบอร์ เจ็ด แต่การทำงานก็ยังเหมือนกัน ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะถอดสายไฟและสายสายยางที่ซับซ้อนของ servo motor ออกจาก motion board ด้วยการใช้งาน Ezi Motion Link เป็นอุปกรณ์ควบคุมและเชื่อมต่อแทน โดยจะทำให้สามารถใช้งาน servo motor ทั้ง ห้า แกนผ่านระบบควบคุมของ Ethernet ได้ โดยไม่ต้องใช้งาน motion board รวมถึงควบคุมผ่าน เอ พี ไอ ของ FASTECH ได้โดยตรงเช่นเดียวกัน นอกจากนี้จากการที่ต้องสร้างซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกัน สอง แบบเพื่อควบคุม Ezi-SERVO สิบ แกนและ servo motor อีก ห้า แกน เมื่อใช้งาน Ezi Motion Link จะทำให้สามารถควบคุม servo motor ทั้ง ห้า แกนได้ด้วยซอฟต์แวร์และ เอ พี ไอ เดียวกันกับที่ใช้ควบคุม Ezi-SERVO หรือก็คือโปรแกรมเดียวแต่ควบคุมทั้ง สิบห้า แกน ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการใช้งานจริงของระบบ Ethernet ที่มี Ezi-SERVO Ezi-SERVO Motor และ Digital I O Module มาใช้ร่วมกันโดยไม่ผ่าน Motion Board โดยเครื่องนี้ประกอบด้วย Ezi-SERVO เป็น stepping motor Ezi-I O เป็นตัวรับส่งสัญญาณและ servo motor จะเห็นได้ว่า Ezi Motion Link จะเชื่อมต่อเข้ากับไดของ servo แต่ละตัวโดยตรง และเชื่อมต่อกันแบบ Daisy Chain โดยผ่าน Ethernet Port และยังเชื่อมต่อเข้ากับ Ezi-SERVO และ Ezi-I O แบบ Daisy Chain เช่นเดียวกัน โดยทุกแกนจะถูกควบคุมผ่านระบบสื่อสารแบบ Ethernet ด้วยความง่ายในการเดินสายส่งผลให้ servo motor และ Ezi-SERVO สามารถที่จะขับเคลื่อนผ่านเครือข่าย Ethernet ในเวลาเดียว และเครื่องนี้ก็ยังมีการใช้งาน I O Module อีกด้วย สำหรับเครื่องจักรขนาดเล็ก หากมีการนำ Ezi Motion Link มาใช้งาน จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุม servo motor stepping motor I O Module ผ่าน เอ พี ไอ ของทาง FASTECH ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมี Motion Board แยกต่างหาก ช่วยในการลดค่าใช้จ่ายทั้งในส่วนของ Motion Board และปริมาณสายไฟที่ลดลง สรุปสินค้ากลุ่ม Ethernet FASTECH มีการให้ Windows Based เอ พี ไอ สำหรับใช้งานกับสินค้า Ethernet โดยผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้ภาษาได้หลากหลายตามความต้องการไม่ว่าจะเป็น C plus plus C C Sharp Visual Basic LabVIEW รวมไปถึงยังมี จี ยู ไอ รองรับและสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ FASTECH จากที่กล่าวไปข้างต้น FASTECH มีซอฟต์แวร์รองรับในส่วนของ จี ยู ไอ Ezi Motion Plus E และ เอ พี ไอ สำหรับ Windows โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ทั้งสองได้ฟรีจากหน้าเว็บไซต์ โดยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ต่อไปนี้และกดที่แท็บ Download ของหน้าแรกเมื่อกดจะมีการแสดงรายการ Quick Download แล้วจะมีรายการต่างๆ ที่สามารถดาวน์โหลดได้ในหน้านี้ โดยสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ จี ยู ไอ ได้ โดยกดที่ปุ่มโปรแกรมของสินค้า Ezi-I O Plus-E และยังสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมของสินค้าชนิดอื่น ๆ ได้ในหน้านี้เช่นกัน หลังจากที่ได้ติดตั้ง Ezi Motion Plus E ซึ่งเป็น จี ยู ไอ ของ FASTECH เป็นที่เรียบร้อย ผู้ใช้งานสามารถที่จะดูโปรแกรมตัวอย่างในรูปแบบของ C plus plus C C Sharp และ LabVIEW ภายในโฟลเดอร์ที่โปรแกรมติดตั้งเอาไว้ อ้างอิง สามสิบสอง บิต เอ พี ไอ ของ C Sharp จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include ส่วน หกสิบสี่ บิต เอ พี ไอ จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include หกสิบสี่ และ สามสิบสอง บิต เอ พี ไอ ของ C plus plus จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include เอ็กซ์ แปดสิบหก ซี พี พี หกสิบสี่ บิต เอ พี ไอ ของ C plus plus จะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ include เอ็กซ์ หกสิบสี่ ซี พี พี สรุปแล้วอุปกรณ์ที่ทำงานรูปแบบเดียว โดยเฉพาะเครื่องที่มีขนาดเล็กสินค้ากลุ่ม Ethernet สามารถที่จะตอบโจทย์ในการควบคุมการเคลื่อนที่โดยไม่จำเป็นต้องใช้ motion board อย่างได้ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ และด้วยมาตรฐานการควบคุมผ่านเครือข่าย Ethernet ทำให้สามารถที่จะสร้างเครื่องเครื่อง โดยควบคุมด้วยระบบ Ethernet เพียงอย่างเดียวได้ โดยควบคุมได้ทั้ง stepping motor servo motor และ Digital I O Module ตรงตามหัวข้อ Total Solution ที่ตั้งเป้าเอาไว้ ในคลิปวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแสดงเครื่องตัวอย่างที่มีการใช้งาน stepping motor servo motor และ I O Module โดยควบคุมผ่านระบบ Ethernet เพียงอย่างเดียว ซึ่งประกอบไปด้วย Ezi-SERVO ทู Plus E รุ่น มาตรฐาน ยี่สิบแปด แกน Servo Motor สี่ แกน รวมทั้งหมด สามสิบสอง แกนและใช้งานร่วมกับ I O Module ผลิตภัณฑ์ที่มีใช้งานในเครื่องตัวอย่างมีดังต่อไปนี้ Easy Motion Link กับ Servo Motor สี่ยี่ห้อ Mitsubishi Panasonic Yaskawa และ Sanyo รวมกับ Ezi-SERVO เป็นจำนวนทั้งหมด สามสิบสอง แกน โดยควบคุมพร้อมกันผ่านเครือข่ายและโปรแกรมเดียวกัน ไม่มีการใช้ Motion Board และอุปกรณ์ควบคุมหลักคือ พี ซี การแนะนำความหมายของ Total Solution ของกลุ่มสินค้า Ethernet ของ FASTECH จะจบลงเพียงเท่านี้ ต่อไปจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ Ezi-IO Plus-E ก่อนอื่นจะเป็นการอธิบายชื่อรุ่นของ Ezi-IO Plus-E ใน Ezi-IO PE I O หมายถึง Input Output Module พี อี หมายถึงอุปกรณ์ที่รองรับเครือข่าย Ethernet ไอ สิบหก โอ สิบหก N หมายถึงประเภท เอ็น พี เอ็น ที่มี Input สิบหก ช่อง และ Output สิบหก ช่อง E หมายถึงขั้วต่อชนิด E-Con มี สอง ตัวเลือก สิบหก ช่องสัญญาณและ สามสิบสอง ช่องสัญญาณ และสามารถเลือก Input Output เพียงอย่างเดียว หรือแบบผสมได้ ตัวอย่างเช่น รุ่นใน สิบหก มี สิบหก Input รุ่น โอ สิบหก มี สิบหก Output และรุ่น ไอ แปด แปด มี แปด Input และ แปด Output Ezi-IO Plus-E รองรับ Input และ Output ทั้งประเภท เอ็น พี เอ็น และ พี เอ็น พี นอกจากนี้ยังมีตัวเชื่อมต่อ สอง ประเภทได้แก่ E-Con และ Terminal Block ต่อไปจะเป็นคุณสมบัติของ Ezi-IO Plus-E อย่างแรกตามที่อธิบายก่อนหน้านี้ Ezi-IO Plus-E รองรับตัวเชื่อมต่อ E-Con และ Terminal Block ในกรณีของชนิด Connector E-Con Connector E-Con ช่วยให้ติดและถอดอุปกรณ์ต่อพ่วงเช่นเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้อย่างสะดวก และประเภท Terminal Block จะใช้ขั้วต่อปลอกโลหะ เพื่อให้เดินสายได้ง่ายเพียงสัมผัสเดียว ทำให้สามารถเชื่อมต่อและควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่น เซ็นเซอร์ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน ตามที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ Ezi-IO Plus-E มีทั้งแบบ สิบหก ช่อง และ สามสิบสอง ช่อง แบบ สิบหก ช่องมีประเภท Input สิบหก ช่อง และประเภท Output สิบหก ช่อง และแบบ สามสิบสอง ช่องมีประเภท Input สามสิบสอง ช่อง และประเภท Output สามสิบสอง ช่อง และยังมีโมดูลแบบผสมด้วยตัวอย่างเช่น ในกรณีของรุ่น สิบหก ช่องสัญญาณมีแบ่งรวมช่อง Input แปด ช่อง และช่อง Output แปด ช่อง และในกรณีที่มีรุ่นช่องสัญญาณ สามสิบสอง ช่อง ช่อง Input สิบหก ช่อง และช่อง Output สิบหก ช่องจะพร้อมใช้งาน นอกจากนี้ Ezi-IO Plus-E ยังมีการแยกประเภท เอ็น พี เอ็น และประเภท พี เอ็น พี เพื่อรองรับวิธีการ Input Output ของอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ Ezi-IO Plus-E เป็นโมดูล ไอ โอ Digital ที่ใช้ Photocoupler กระแสไฟเข้าสูงสุดสำหรับแต่ละช่องสัญญาณคือ สิบห้า มิลลิแอมแปร์ และกระแสไฟขาออกสูงสุดคือ สองร้อย มิลลิแอมแปร์ ต่อไปจะแสดงวิดีโอสาธิตการใช้งาน Ezi-IO Plus-E ขั้นแรกนี่คือการสาธิตที่แสดงรูปแบบต่างๆของไฟ แอล อี ดี โดยการควบคุม Ezi-IO Plus-E กับ พี ซี จะเห็นว่าอุปกรณ์ Ezi-IO Plus-E ทั้งหมด แปด รายการเชื่อมต่อกันแบบ Daisy Chain ผ่านเครือข่าย Ethernet เดียวกัน และควบคุมในเวลาเดียวกัน โดยเครื่องจะมีสินค้าต่อไปนี้ ประเภทขั้วต่อ Terminal Block แบบ Output สามสิบสอง ช่อง สาม เครื่อง และ Output แบบ สิบหก ช่อง หนึ่ง เครื่องประเภทขั้วต่อ Econ แบบ Output สามสิบสอง ช่อง สาม เครื่อง และ Output สิบหก ช่อง หนึ่ง เครื่อง กล่าวคือมีผลิตภัณฑ์ Ezi-IO Plus-E ทั้งหมด แปด รายการเชื่อมต่อกันแบบ Daisy Chain ผ่านเครือข่าย Ethernet และควบคุมในเวลาเดียวกัน และด้วยการเชื่อมต่อสาย Ethernet กับ พี ซี โดยตรง โดยสามารถควบคุมผลิตภัณฑ์ผ่าน Windows เอ พี ไอ ที่ FASTECH จัดหาให้ได้อย่างง่ายดาย เครื่องสาธิตเครื่องสุดท้ายจะเป็นการสาธิตบอล แปด แกนที่แสดง Ethernet Total Solution ที่ให้บริการโดย FASTECH โดยเครื่องจะมีสินค้าต่อไปนี้ ทางซ้ายจะมี Ezi-SERVO Plus E สี่ แกน ซึ่งเป็นแบบ All in One ที่รวมเอามอเตอร์ encoder ความละเอียดสูง Drive ตัวควบคุมการเคลื่อนไหว และระบบ Ethernet เข้าด้วยกัน และมีโมดูล ไอ โอ Digital Ezi-IO Plus-E นอกจากนี้ทางขวาจะพบว่า Ezi-SERVO Plus-E มี สอง แกนคือรุ่น มาตรฐาน และ Ezi-SERVO Plus-E Mini สอง แกนที่เป็นแบบ Drive ขนาดเล็กสินค้าเหล่านี้เป็น stepping motor แบบ Closed Loop System สินค้า Ezi-IO Plus-E ที่ใช้ในการสาธิต รองรับช่องสัญญาณ Input แปด ช่อง และช่องสัญญาณ Output แปด ช่อง และใช้ terminal block ขั้วต่อแบบสปริงแบบกดเข้า เมื่อเชื่อมต่อขั้ว Input และขั้ว Output เข้าด้วยกัน สามารถตรวจสอบได้ว่าสัญญาณที่ส่งจากขั้ว Output เข้าสู่ขั้ว Input ด้วยการกระพริบไฟ แอล อี ดี สามารถเลือกประเภทที่รองรับขั้วต่อ Econ ได้ และทั้ง แปด แกนเชื่อมต่อกันเป็น Daisy Chain ผ่านเครือข่าย Ethernet และควบคุมพร้อมกันด้วยต้นแบบเพียงตัวเดียว นั่นคือ แปด แกนเหล่านี้ถูกควบคุมโดย พี ซี ในเวลาเดียวกัน โปรแกรมใช้ เอ พี ไอ ที่ใช้ Windows ของ FASTECH จากที่กล่าวมาจะเป็นคุณสมบัติหลักของ Ezi-IO Plus-E บนเว็บไซต์ FASTECH ดับเบิลยู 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 ดอท fastech dash motions ดอท คอม คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เช่น แคตอตาล็อกคู่มือ Drawing และชมวิดีโอสาธิต และการสัมมนาผ่านเว็บ นอกจากนี้หากคุณค้นหาคำว่า FASTECH บน YouTube คุณจะเห็นวิดีโอสาธิต และการสัมมนาทางเว็บมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ ขอขอบคุณสำหรับการฟัง